ตบมือเอ่ยเปาะเปาะเอ่ยยะเอ่ยยะเอ่ยยะพระรามท่านละมาทำสงครามเฮ้อเอ่ยกับนายเราเอ่ย
เก่ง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  น้อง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  ดูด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 ปะอิงเก่งเก่งแอะ
ดีดีดีดนตรีอะไรของเองวะ
กูมาคนเดียวแต่กูมาทั้งวง
ทั้งวง
มาทั้งวง
เมื่อกี้อะไรปีพาดเหรอ
วงปีพาด
มีอะไรบ้างนะเองเองบอก
เกรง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 
เออเก่งเก่ง
ระนาดเอก
เก่งเก่งนี่ระนาดเอก และไอ อะไรนะตุ๊ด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 อะไร
ระนาดทุ้ม
เมื่อกี้อะไรนะเก่งเก่งระนาดเอก
ระนาดเอก
แล้วตุ๊ดตุ๊ด
ตุ๊ดระนาดทุ้ม งองนองนองนอง
งอง อ่างองงอง
คล้อง
คล้อง
เออ
คล้องคล้องวงใหญ่
วงใหญ่
และเงี้ยเงี้ย
แงงแงงคล้องวงเล็ก
โอ้ไอ้ปัตติเข่ง
ตะโพน
และไอ้เสียงอันสุดท้ายอะไรนะ
ปีแอ๊ะ
ทำไมปีมึงแอคเดียวอ่ะ
มันหางเสียงมันอมมาแค่หน่อยเดียวก็เป่าไปท้ายเสียงมา
ได้เรื่องไหมเนี่ย